คดีนี้เคยไปอ่านกระทู้หนึ่งในพันทิปมันมีคำถามที่น่าสนใจครับเขาบอกว่าเขามาถาม ในกระทู้เด็ดพันทิปว่า ทำยังไงเขาถึงจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอาชีพเขา เขาต้องทำอะไรบ้างมีคนหนึ่งเข้ามาถามนะอันนี้เดี๋ยวเอ็มน่าจะคุยเรื่องนี้สนุกนะครับพี่ก็เลยไปค้นหาคำตอบมาแบบให้มันเป็นทางการหน่อยก็นั่นไปเป็นบทความนี้ครับบทความนี้ชื่อว่า6ขั้นตอนของการพัฒนาอาชีพของคุณจากจุด
สนใจ
เริ่มต้นจนถึงจุดสูงสุดคือแบบตรงมากเลยนะ คำตอบที่จากบทความนี้นะครับเขียนโดยแกรี่ เบอร์นิสันนะครับจาก CNBC Make It ครับมาเลยครับขั้นตอนแรก เขาบอกว่าขั้นตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่า ภาพต่อไปด้วยนะครับ ไม่มาไม่เป็นไรขั้นแรกเขาเรียกว่า the follower ครับก็คือ ขั้นตอนนี้คือเราเพิ่งเริ่มงานหรือเพิ่งจบแล้วเพิ่งเข้าทำงานที่แรกนะครับเขาบอกให้เราทำตัวเป็น follower ที่ดีคือเป็นผู้ตามที่ดีคำว่าผู้ตามคืออะไรครับก็คือศึกษาตัวเนื้องานให้ดีศึกษาความเป็น วัฒนธรรมองค์กรวิธีการทำงานต่างๆนะครับแล้วก็คนที่ทำงานใน stage นี้เนี่ยก็คือเป็น action oriented ก็คือ ทำเน้นในการทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเดียวก่อน
ลงมือทำ
นะครับแล้วก็ทำงานตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
อย่า พยายามอย่าพึ่งพยายามทำตัวเป็นผู้นำหรือนำใครหรือสอนงานใครเพราะว่าคุณเพิ่งเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นการสอนงานใครโดยที่คุณยังไม่รู้จริงเนี่ยมันอาจจะเกิด ความเสียหายทั้งกับตัวงานแล้วก็ตัวของคุณเองได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาย้ำมากเลยว่าคนที่เป็น stage หนึ่งเนี่ย เรียนรู้งานตัวเองตั้งใจทำงานตัวเองอย่างเดียวก่อนนะครับขั้นที่2ครับภาพต่อมา เขาเรียกว่า the collaborator ก็คือคนที่ทำงานผ่านขั้นแรกมาแล้วสักระยะหนึ่งเข้าใจเนื้องานดีแล้วนะครับทีนี้เราเริ่มจะเป็น คนที่เป็น collaborator แล้วก็คือ เป็นตัวประสานงานระหว่างแผนกกับแผนกระหว่างเพื่อนร่วมงานในทีมนะครับแล้วก็เริ่มเป็นมีบทบาทของการเป็นผู้ support ในการทำงานขึ้นหมายความว่า ทีมติดขัดเรื่องนี้เราเริ่มเข้าไปช่วยได้ละนะครับเราเริ่ม ทำงานตัวเองได้ดีเรียบร้อยจนมีเวลามากพอที่จะไปช่วยงานเพื่อนได้แล้วนะครับขั้นที่2คือ collaborator นะครับขั้นที่3ครับภาพต่อมา ภาพนี้เขาบอกว่าเป็น instructor ก็คือ ทีมนี้ถ้าในความรู้สึกพี่อ่ะเราเริ่มมีทักษะของความเป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้สอนงานและเป็น supervisor เป็นหัวหน้างานได้แล้วก็คืองานตรงนี้เนี่ยจะเป็นการสอนทักษะต่างๆให้กับคนนะครับให้คำแนะนำในการทำงาน นะครับแล้วก็เราจะรู้ดีว่างานแต่ละงานเนี่ยพอมีงานเข้ามาปุ๊บเนี่ยเหมือน ในสมองเรามันจะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรู้เลยว่าต้องทำอันนี้ก่อนอันนี้หลังเรื่องนี้ไม่ต้องไปทำนะเสียเวลานะครับทักษะการทำงานของเราสูงมากขึ้นพอๆกับการที่เราสามารถถ่ายทอดวิธีการทำงานนั้นไปสู่เพื่อนร่วมงานคนอื่นได้นะครับ ขั้นที่4ครับ เขาเรียกว่าเป็นขั้น the manager นะครับก็คือดูแลทีมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อรับผิดชอบเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นกว่าเป้าหมายเดิมของแผนกแผนกเดียวนะครับตอนนี้คือเรากลายเป็นดูเป้าหมายทีมแล้ว นะครับประเดิมเราจะดูแค่ว่าเป้าหมายตัวเองนะเราทำงานของเราต้องทำงานเสร็จกี่ชิ้นต่อวัน พอเป็น manager คือโดยหลักการก็คือชื่อผู้จัดการอยู่แล้วแปลว่าเราต้องจัดการเป้าหมายผลงานรวมของทั้งทีมที่อยู่ภายใต้เรา ทักษะที่ต้องมีเพิ่มขึ้นของการที่จะเป็น manager ก็คือเราสามารถ motivate ทีมได้ ให้กำลังใจกระตุ้นทีมนะครับในวันที่เขามีปัญหาเขาช่วยแก้ปัญหาให้กำลังใจนวดบีบเค้นบังคับทุกอย่างที่เราจำเป็นจะต้องทำเพื่อ ให้เป้าหมายทีมเนี่ย มันสำเร็จตามที่เราต้องการนะครับขั้นที่5นะครับขั้นที่5เขาเรียกว่า ภาพต่อไปด้วยครับภาพต่อ ขั้นที่5เนี่ยเขาเรียกเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับอันนี้ไม่ใช่ influ ตามสายที่ว่ารีวิวของนะแต่นี่หมายความว่าเรา influ ทีม เพื่อที่จะให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนหรือยากกว่าเดิมหรือก้าวข้ามจุดที่เขาเคยอยู่มาตลอดนะครับ หรือแม้กระทั่งการไป influence หรือไปโน้มน้าวคนที่อยู่ต่างแผนกให้มาร่วมงานร่วมมือทำงานกับเราเพื่อให้เกิดเป้าหมายที่ดีขึ้น นะครับซึ่งการ influ เนี่ยมัน influ คนทุกระดับ ที่ผ่านมาจะเป็นการชี้นำครอบ <laughs> จะบอกครอบงำชี้นำชักชวนสั่งสอนอบรมพัฒนาคนที่อยู่ under ทีมของเรานะครับแต่พอไป influ เนี่ยมันคือการออกไปทางทิศเรียกขวาซ้ายแล้วคนที่อยู่ เหนือเราด้วยนะครับให้เห็นว่าแนวทางที่เราเป็นผู้เสนอเนี่ยมันดีกว่ากับองค์กรอย่างไรนะครับ ขั้นสุดท้ายขั้นที่6ครับถ้าคุณมาถึงจุดนี้เขาเรียก the leader นะครับก็คือ เวลาที่คุณใช้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการเรื่องของempower นะครับแล้วก็ inspire ก็คือการให้อำนาจในการตัดสินใจ แล้วก็กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้เกิด การทำหรือแม้คนที่อยู่ในสายงานเราเองก็ตามนะครับคนที่เป็น leader ของทีมแปลว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกคือจะบอกไม่ทำงานไม่ใช่นะงานของเขาคือทำให้คนอื่นทำงานได้นะครับนี่คือคนบทบาทของคนเป็น leader นะครับ แล้วก็ แทนที่จะเป็นคนที่คอยกำกับสอนงานอย่างใกล้ชิดเนี่ย leader สิ่งที่แตกต่างจริงคือจะเป็นคนที่คอยกระตุ้น ให้ทุกคนคิดว่าเรื่องนี้ควรจะทำอย่างไร ให้เขาไปหาทางคิดเอาเอง เลือกวิธีการทำเองเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการอันนี้คือคนที่มาถึงจุดนี้ได้คือคนที่เป็น leader ในสายงานนั้นๆคือไม่ต้องทำเอง ไม่ต้องบอกให้ใคร ทำว่าต้องทำอะไรบ้างแต่สามารถกระตุ้นให้คนนั้นคิดเองได้ว่าควรจะทำอะไรกับเรื่องนั้นๆนี่ก็เป็น6ขั้นตอนของการพัฒนาตัวเองจากจุดเริ่มต้นสู่จุดสูงสุดของอาชีพ